สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนมื้อนี้ Apple Channel กับนายเตยสิพาพี่น้องมา เก็บผักขี้เหล็กไปแกงจ้าได้บ่เจ้าของ
ได้อยู่ครับด้วยซ้ำนี่แหละ ก็ต้องใกล้ๆจะได้พ่อแจงหมดแล้วครับ
มีบลาคุณค่ะ พอได้อยู่เนาะ
บ่ได้เล่ม
แต่ว่าบ่งามปานใดจ้ะพี่น้อง
บ่งามครับ เป็นเพียลง
เพี้ยลงหลายจ้ะ เสียงนกกาเว้าห้องจ้ะ ตามนายเตยไปเลยจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง Apple Channel กับนายเตยกะสิ เอาผักขี้เหล็กไปทำอาหารถ้าไปเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีหมกกันเลยจ้ะพี่น้องเมนูของเฮามื้อนี้คือเมนูหมกผักขี้เหล็กจ้ะพี่น้องหมกใส่ใบตองจ้ะพี่น้องมื้อนี้นายเตยเราสิเป็นคน
ครับ
ลงมือปรุงนะจ๊ะพี่น้องอ่ามาเบิ่งเลยจ้า
ก็แล้วก็ใส่น้ำ
อันดับแรกใส่หยังจ้ะ
ใส่น้ำปลาแดก
เฮ็ดเป็นอยู่บ่จ้ะนี่
อันนี้ก็สูตรเดา
<laughs> ใส่ครึ่งครึ่งช้อนเออครึ่งทัพพีก็พอใส่อีกจ้ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เครื่องไว้ได้เถอะ
พอจ้ะ แล้วก็ตามด้วยใบยานางก่อนจ้ะน้ำใบยานางบ่แม่นใบยานางนะจ้ะพี่น้องโอ้ยแอปเปิลว่าผิดดีๆน้ำใบ
น้ำ น้ำยานั่ง อะไรน้ำยาก็ได้มันก็ฮู้จักอยู่ดอก
ใส่เทลงไปเลยไม่ต้องตักอย่างนี้ <laughs> เทลงไปเลยจ้ะ
ใช่ประเทศสลายได้พี่น้อง
จ้ะ
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
ใส่อีกนิดนึงจ้ะมันหน่อยพอ พอจะใส่ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องแล้วเราก็ใส่อ่า รสดีจ้า
ใช้รสดีครับพี่น้อง
โอ๊ย อันนี้ก็สิหกแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป พอจ้ะพอแล้ว มันจะเข้มไปจ้ะ กะชูรสตามนิดนึงจ้า ชูรส อ๋อ <laughs> เทผิดจ้ะพี่น้อง
ใช่ผิดทางพี่น้อง
ใส่ลงไปอีกพอละจ้า แล้วก็น้ำปลาจ้าหยอดลงไปจ้า
น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา
อ๋อแม่ยายบอกว่าใส่เกลือนิดนึงมันสิบ่เค็มบ่จ้าแม่ยายเพราะว่าใส่ปลาร้าไปแล้ว บ่เกลือบ่ใส่ก็ได้ดอกจ้า
มันบ่เข้มเหรอ
น้ำปลาใส่ลงไปจ้าเอาใส่น้ำปลาแทนก็ได้พอแล้วจ้า แล้วเราก็ตามด้วยพริกจ้าอยู่ตรงนู้นจ้ะคุณ พริกกับตะไคร้จ้าใส่ลงไปเลยจ้า
นี่ตะไคร้ครับพี่น้อง
ตะไคร้
นี่ตะไคร้ นี่พริก
ใส่ลงไปจ้า ตามด้วยหนังวัวจ้ะพี่น้อง
ตามด้วยภาพยนตร์
ตามด้วยภาพยนตร์จ้า แล้วก็ตามด้วยอ่า ผักอีตูผักขาแล้วก็
หอมครับ
หอมบัวจ้าใส่ลงไปจ้าเพราะว่าเฮาสิอั่นหมกเนาะจ้าเฮาเลยใส่พร้อมกันเลย
นี่ครับผักอีตู อันนี้ผักขาครับ
เฮาก็ชิมเบิ่งก่อนก็ได้จ้าเพราะว่าอั่น
อันนี้หอม
มันก็สุกหมดแล้วล่ะจ้าผักขี้เหล็กก็สุกแล้ว มันบ่แม่นของดิบเนาะจ้า
คนรวดไป
เฮาก็เอาคนเลยจ้าบัด
คนโลดคนมันเข้าเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันจ้าเออ ให้มันเข้ากันก่อนนะจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็เอาไปใส่อันนั้นจ้า
ครับ ใส่ใบตองครับผม
มาตามมาเลยจ้ะพี่น้อง เทลงไปเลยจ้ะคุณ เฮาก็เทจั่งซี้จ้า โอเคจ้ะบัดนี้เฮาก็เอาไปใส่หม้อเปิดอันหม้อจ้า
ครับ
เอาใส่หม้อเลยจ้านี่ล่ะหมกจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง
ครับ
ตามใจชอบเฮาเอาคุมมาจ้า นี่ล่ะจ้าหมกจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง หนึ่งซึ่งแม่นบ่จ้ะ
ครับซึ่งซึ่ง
บัดนี้เฮาก็เอาขอบไปเลยจ้า
ครับ
ก็รอให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกจ้า สุกแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า แกะดูหน่อยจ้ะคุณ
เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง
จ้า โอ้ น่ากินมากเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้
เอาออกโอ้ยแต่แซ่บอยู่
แล้วแซ่บอยู่ครับพี่น้อง
ก็จะแซ่บบ่จ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ไปกินกันได้เลยจ้า
ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องของเฮามากิน หมกผักขี้เหล็กเด้อครับพี่น้องบ่แม่นแกงเด้อครับบัดนี้
หมกผักขี้เหล็กใส่หนังวัวจ้ะพี่น้อง
ครับใส่หนังวัวครับผม ผักของเฮาสิมี ผักกะหล่ำบ่เธอนี่
ผักกะหล่ำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผมกับ
แล้วก็ผักกระเฉดจะมาจิ้มกับข้าวเหนียวมาจ้ำกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาของ Apple Channel กับนายเตยเด้อจ้ะฝากพี่น้องในเด้อจ้าเป็นกำลังแรงใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า
มาครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
เชิญค่ะ Apple ขออนุญาตกินน้ำแดงน้ำกุมาร ให้มันเย็นชื่นใจก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศมันร้อนคักจ้า น้ำแดงหวานๆจ้ะพี่น้องมันสิได้เย็นๆนายเต้ยกินไหมคะ
บ่ครับ
นายเต้ยแล้วว่ามากินน้ำหวานแล้วจ้ะแล้วกินแต่น้ำเปล่า
ก็ว่าเขาคือกินมันมันแล้วรสไหมพี่น้องก็ว่าน้ำคือกินมันแล้วรสไหมพี่น้องน้ำซุมนี้กินบ่อิ่ม
เราบ่มักกินแบบว่าอั่น
บ่กินบ่กับบ่แก๊บ
บ่
บ่เรื่องผมนี่ครับ เป็นคนจั่งซั้นมาแต่เกิดแต่พัดใดพัดไรมา
มาจ้ะพี่น้อง โอ๊ยโต๊ะก็เด้อ
ก็มาใหญ่คุยขับรถครับพี่น้องอัน หมกผักขี้เหล็กเด้อครับพี่น้องอย่าสิคิดว่ามันแกงเด้อครับเด้อ
อืม สุดยอดจ้ะพี่น้อง หนังวัวเน้นๆเลยจ้ะ
อืมหนังนุ่มดีเนาะ
อืม
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ปรุงเองกับมือเด้อครับพี่น้องเนี่ย
นายเต้ยปรุงบ่จ้ะ อืมเก่งมาก
แม่นครับ
อร่อยมากค่ะพี่น้อง
พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหมก
แซ่บอยู่จ้ะ หมกมันสิเป็นมันๆเนาะ มันสิแบบเนาะ
ครับ
มันสิรู้สึกแซ่บกว่า แกงเดะค่ะว่า
ผมเห็นเห็นเห็นแต่ไทเลยล่ะเพิ่นเฮ็ด มื้อนี้ไทใต้ก็มาเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง
แอปเปิลก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อจ้ะ ผักขี้เหล็กไปเก็บ อั่น อยู่ อั่น ภูดินน่ะ แต่ว่า
เก็บไว้อยู่หลายหม้องครับ
ใบตองจ้ะ
ใบตองเราเจอต้นไม้มันยังยังกินดอกเนาะพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บแน่ครับ หมกหมกอุจจาระเหล็กพี่น้อง ใส่ภาพยนตร์โคว่าซั่นเพิ่นว่า
หมกอุจจาระเหล็ก สดกินโลดจ้ะพี่น้อง อืม มาเด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งต่างประเทศ ฝั่งลาว ฝั่งไทยมาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำนายเต้ยกับแอปเปิลจ้ะ
มาครับพี่น้อง แซ่บดีครับพี่น้อง
แอปเปิล Channel กับนายเตยกินข้าวแล้วแอปเปิลก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะกลับน้ำกันจ้ะ
ครับ
กลับบ้านแอปเปิล Channel จ้ะพี่น้อง
สีหมูเลี้ยงหมดแล้วครับพี่น้อง
วันนี้จะไปสีบุญเรื่องแล้วจ้า ไปเล่นบ้านกันจ้ะ
อยู่บ่ไกลบ่ได้ดอกครับพี่น้องข้ามอำเภอหนึ่ง
ขับรถไปชั่วโมงกว่าหน่อยนะจ้ะ
ครับ
ขับจากเกือบสองคนละพี่น้อง
ครับ จากบ้านผมไปบ้านเขาเนี่ยข้ามอำเภอหนึ่ง ข้ามอำเภอหน้ากลางครับพี่น้อง
คำยังไงจ้ะ อืม เข้าทานเนาะจ้ะ มันล้วนห้าหมกกี่เด็กเนาะ
ครับครับ
มันแสบเป็นบ่
นั่น ซึ่งผักมันก็เขานำเขาเนี่ยดีนะเขา
แม่น
เขาเกี่ยงเขาหยังดีนะ
แม่นแม่น
มันคือข้าวแกงเลยข้าวแกงนี่ชิมแต่ผักไม่เป็นอย่างจังเลยเถอะตัวต้นหนักจะน้ำกลนเด้
แม่นอันนี้มันเข้าหมดเนาะ
แม่อันนี้มันเขาบ่เด้ แซ่บครับพี่น้อง
ถือปากนายเตยจะเป็นไง กินหมดไหมล่ะครับคุณ
หิวอยู่ครับสิบ่บังจะบ่
หมดอยู่บอก
ครับ
ก็เก่งมากถ้าหมดนะ กินแล้วจะฟัง สดกินแล้วจ้ะ มาจ้าญามากินข้าวจ้า
มาครับยาย
ได้ยังกินสวย
อัน
แกงแกงผักขี้เหล็กไหมครับ
หมกผักขี้เหล็กใส่หนังจ้า
เออ มก
โอ้
<laughs> มันเป็นแกงหมก เพิ่นมาเบิ่งเอื้อยเพิ่นบ่จ้ะ
มาหาใหญ่
เพิ่นมาจากกรุงเทพอ๋อ
ถุงละร้อย ถุงใหญ่ยังมา ไอ้นี่ถูกแล้ว ถูกจะพ่อว่าฉันมา เนี่ยถูกว่าถูกมันเนี่ย อ๋อถุงละร้อย เออ เอาสองถุง เอาไว้แล้ว
เข้าเครื่องเขา
แซ่บดีดีพี่น้อง <coughs>
เนาะ หมดอยู่เนาะ
แซ่บกว่าแกงครับ
แซ่บบ่แกงเลยจ้ะไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องอีหลีมันเข้า เครื่องเขาเนี่ย หมกใส่หมูสามชั้นก็ได้เนาะเจ้าของ
ได้ แซ่บดีอยู่ครับ หนังกระนุ่มดีดีพี่น้อง โอ้ย <coughs> มันมีกระตอนตาดีดีครับ
<laughs> ไม่มีตลาด อร่อยใช่ไหมครับ
แซ่บอยู่ครับ
<laughs> เรียกหัวแรกเกิดมาจากพี่น้อง แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ
แซ่บก็ว่าแซ่บอยู่นะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด
แซ่บอยู่ครับเลยครับ แอปเปิล Channel อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้องให้ได้เกิดจัดการให้หมดจ้ะ แซ่บดีครับเดี๋ยว
แซ่บกว่าแกงเด้อบ่ล่ะวันผมผมบ่พูดเด้อครับ
เนาะแซ่บดีเนาะ หนังแล้วนุ่มดี บ่หนังเพิ่นนุ่มพอมัน
ครับ มันก็เป็นบ่หยาบบ่หยังนะครับพี่น้อง เขาพริกเขาเจียดีครับ <coughs> อิ่มแล้วครับพี่น้องตอนสุดท้ายครับผม อยู่ตัวแล้วครับเนี่ย
<laughs> โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Apple Channel กับน้อยเตยกับลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ Apple Channel เด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ